หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand กว่า 103 ปีที่ธนาคารออมสินยังคงยืนหยัดเคียงข้างประชาชนนะคะ ในการส่งเสริมในเรื่องของการออม และยกระดับเพื่อเสริมคุณค่าให้กับมาตรฐานชีวิตในสังคมค่ะ ด้วยพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีใจความตอนหนึ่งว่า
คนทำเพื่อคนเป็นจำนวนล้านเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่สุด แล้วก็ท่านเองเมื่อรักษาความดี ความตั้งใจที่จะให้คณะของท่านอยู่เย็นเป็นสุข ประเทศชาติก็อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ถ้าทำได้ดี ท่านก็มีเกียรติ แล้วก็คณะท่านก็มีเกียรติ ก็ขอให้ท่านได้ทำสำเร็จ เพื่อเกียรติของคณะ รัฐบาลไทย แล้วก็ของประเทศชาติ ก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จในการกระทำที่ท่านเองได้ตั้งใจที่จะทำ
ผ่านมาแล้วกว่า 103 ปี ที่ธนาคารออมสินได้ก่อกำเนิดขึ้น ตามแนวพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี 2456 โดยเริ่มแรกเป็นคลังออมสิน เพื่อให้ประชาชนมีสถานที่เก็บรักษาทรัพย์ให้ปลอดภัย และยังทำให้งอกเงยเป็นดอกผลตามลำดับ สำหรับ World Saving and Retail Banking Institute หรือสถาบันธนาคารออมสินโลก WSBI ที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า 92 ปี ตั้งแต่ปี 2467 ณ นครมิลานประเทศอิตาลี ปัจจุบัน WSBI มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม มีสมาชิกทั้งสิ้น 110 แห่งจาก 80 ประเทศทั่วโลก ถือได้ว่าประเทศไทยเป็นผู้นำของโลกในด้านการออม เนื่องจากเป็นประเทศที่มีการออมขึ้นจากพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 6 ก่อนสถาบันใดๆในโลก จบลงแล้วอย่างสวยงาม พร้อมกับความภาคภูมิใจกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของธนาคารออมสิน ที่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาประเทศบนเวทีสากลอีกครั้ง กับการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมสถาบันธนาคารออมสินโลก WSBI Annual Meeting 2016 Banking in the 21st Century ณ โรงแรมอาวานีริเวอร์ไซด์กรุงเทพ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในการประชุม WSBI ครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 23-25 กันยายน 2558 ณ สหรัฐอเมริกา ที่ประชุมได้เห็นชอบ แต่งตั้งท่านชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหาร และคุณอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคล ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้แทนในคณะกรรมการบริหารของ WSBI วาระปี 2558 ถึง 2561 นับเป็นบทบาทสำคัญของไทยในสถาบันธนาคารออมสินโลก และถือเป็นก้าวสำคัญที่ธนาคารออมสิน สถาบันการเงินเพื่อการออมของรัฐ ได้มีโอกาสแสดงศักยภาพทางธุรกิจและการเงิน ในฐานะผู้นำการออมของโลกที่ได้สร้างความพร้อมและความมั่นใจในการลงทุนในประเทศไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยในค่ำของวันที่ 29 มิถุนายน ธนาคารออมสินได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะกรรมการบริหารสถาบันธนาคารออมสินโลก ณ พระราชวังพญาไท ภายในงานได้จัดตามแนวคิดมัทนพาธา หรือ Jardin de Rose ที่ตกแต่งในธีมของกุหลาบสีชมพูเอาไว้อย่างสวยงามตลอดทั้งงาน ในค่ำคืนงานเลี้ยงรับรองที่พระที่นั่งเทวราชสภารมย์ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้สัมผัสบรรยากาศของวัฒนธรรมไทย ผสานกับความเป็นสากลในรูปแบบที่ลงตัว ท่ามกลางการบรรเลงดนตรีไทย สลับสับเปลี่ยนกับการบรรเลงเพลงของวงออเคสตราที่สร้างความเพลิดเพลินในค่ำคืนของงาน เต็มไปด้วยความประทับใจ ในช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามชมกันว่า WSBI 2016 ที่ทางธนาคารออมสินได้จัดขึ้นเป็นเจ้าภาพในประเทศไทยครั้งนี้นะคะ ประเทศไทยเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง และงานในวันนี้ ธนาคารออมสินจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับออมสินโลก เพื่อที่จะก้าวเป็นผู้นำธุรกิจในภูมิภาคเอเชียได้สำเร็จหรือไม่ กลับมาติดตามชมหลังพักโฆษณาสักครู่ค่ะ